สวัสดีครับ เรียกผมว่าจับนะนะ ลูกสาวก็พอหยอกกันนะนะโอ้ยไปมุดปากพอสัว <laughs> ไปพอไปเล่นลูกบอลไปเล่นน้ำแล้ว เนี่ยสวัสดีค่ะโอ้ย มันกระโจนใส่คือบัวมันแล้ววะ นี่นะครับโอ้ยมวยคู่เอกครับระหว่าง หนุ่มโสดกับสาวโสดนะครับ โอ้ เป็นมวยปั้มนะครับที่ถูกคู่มากอ๋อ ตัวผู้นะครับจับแล้วสะบัดเลย จับแล้วสะบัดเลยโอ้มามุมแคบนะครับตอนนี้มามุมแคบมามุมแคบมาหมุนแล้วนะครับมาหมุนแล้วนะมาหมุนนะ หายบ่คุณนะ จะว่า คุณน่าอันนี้คือหนุ่มโสดนะคะอันนี้คือสาวโสดสาวโสดอีกตัวหนึ่งออกมาไม่ได้ออกมาเยอะนะคะคุณยายดูไม่ทัน ออกมาแค่สองพอ ออกมาแค่สองพอนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ยัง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  คือบอกมันกันละ หยองหยอง กัดกางเกงย้ายขาดละซะแล้วนะโอ้ย ก็มาคือพ่อกับแม่ตอนหน่อยๆแท้เหรอ พ่อกับแม่เธอก็ตอนหน่อยๆก็ยังจังสี่ล่ะขี้ดื้อๆจังสี่ล่ะ มันเอากัดหางกัน <laughs> ยกหล่อใส่กันหลดลูกยกหล่อใส่กันหลด เอาแล้วเนาะ โอ้กัดหางแล้วนะคะสาวสวยกัดหางนะครับ กัดหางหนุ่มหล่อกัดขานะครับกัดหาง โดดสักคุณยาย <laughs> ไปเลยน้ำกันไปอื้อๆก่อนไปลูกไป ไปอื้อๆก่อนไปไปลูก วันนั้นลุมรอไปแล้วนะครับลุมรอลุมรอ ลุมรอเรา เล็บคือคมแต่ประเทศนี้ อ้า โอ้ย พอดิอุ้ยกัดพุงป้าดน่องสะดุ้งเลยเห็นบ่ น่องในท้องสะดุ้งเลยเนี่ย มากัดขี้โพ่คุณยายยังไงเนาะ นี่นะคะสาวขี้ดื้อใครอยากได้นักกล้ามนะคะนี่นักกล้ามค่ะนักกล้ามนะคะขี้ดื้อมากๆเลยนะคะ ตนบ้านตลอดนะคะนี่ตนบ้านเลย ป๊าดกัดพุงฉัน เห็นนะครับ นี่เขาพรางตัวเขาพรางตัวมาแล้วครับเขามาแล้วครับเขามาแล้วครับหนุ่มหล่อน้อย หนุ่มหล่อร้อยลูกพ่อเมอร์กับแม่ชิต้านะครับโอ้ยมีแมลงเต่าทองเกาะหัวด้วยนะ <laughs> มีแมลงทอง มีแมลงเต่าทองเกาะหัวด้วยนะ พอนากันกันสิ พอนากันก็ ตัว <laughs> โอ้ยขี่ได้มาขี่ได้มา โอ้ยอย่างวันนั้นไปทั้งพุ่นแล้วมัน ช่วยด้วยคุณยายช่วยหนูด้วยช่วยด้วยบางเขี้ยบอกนี้มันทับหนู โอ้ย ฟังพุ่นเขาขึ้นมวนเถอะวะพอก็แม่หนูขึ้นมวนเถอะวะเฮ้ยเฮานี่บ่มวนเลยนี่เอาไปเล่นน้ำกันไหม เอาดึง เขาได้ยินเสียงพ่อกับแม่ ได้ยินเสียงกับพ่อกับแม่แล้ว เสียงพ่อกับแม่แล้ว พาออกมาเล่นนะคะ ออกมาได้แค่ประมาณ2ตัว เต็มที่2ตัวถ้า3ตัววุ่นวายเลยทีเนี้ย มันจะต้องมีคนดูแลด้วยนะคะ อ๋อบุญเขาสตาร์ทอ่ะ <laughs> เขาสตาร์ท เครื่องสตาร์ทได้สิบลูก โอ้ยบุญนะเขาเขินเขาโดดมาสักคุณยายเลยโดดสักคุณยายแล้วว่ะโอ้ยโอ้ยเนี่ยเขียวมันขมแล้วมันก็คันเขียวด้วยนะเอากัดขาเจ้าของนั่น เอากัดกันนั่นไป ขอลองอย่ากัดพุงคุณยายเด้อเมื่อกี้น้องสะดุ้งเลยน้องท้องอ้าทำไมพี่ทำกับหนูอย่างนี้พี่ทำไมทำกับหนูอย่างนี้พี่ตัวน้อยๆขี้กระโปรงทำไมทำกับหนูอย่างนี้นะฮะพี่ตัวน้อยๆมันทำกับหนูยังไงเนี่ยหนูสะดุ้งเลยนะเนี่ยหนูสะดุ้ง เลยนะเนี่ย โอ้ย เก่งคักโพดลูกเอ้ย มาได้ไหมชิตามาเล่นบีมา มาเล่นกับลูกนะลูก คุณพ่อกับแม่ หนีจากตายายเห็นพ่อกับแม่เด่น หน่อยๆ ได้ยินเสียงตาได้ยินเสียงพ่อแม่ นะ ยินเสียงพ่อแม่น้ำฉีน้ำเขาต่อยๆไปเล่น แล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากอยู่บ้านนะคะ ถ้าสมมติว่าพ่อกับแม่ไม่ได้ขึ้นอยู่บ้านอ่ะเขาจะไม่ค่อยอยากขึ้นบ้านนะคะเด็กเด็กน้อยทั้ง6ตัวเขาอยากจะอยู่อิสระเหมือนกับพ่อกับแม่นะคะแต่เขาไม่รู้นะคะว่าเขาตัวกระเปียกอยู่นะคะ เขาจะห้าวตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย มันเหมือนพ่อมันเลยนะเนี่ย พ่อกับแม่มันห้าวเหมือนเด็กตอนเด็กๆเหมือนกันนะคะพ่อกับแม่มันก็ซัดกันอย่างนี้แหละค่ะนี่ซัดกันเหมือนคู่นี่แหละพ่อแม่มันน่ะ เพราะว่าชิด้ากับซัมเมอร์เกิดเดือนเดียวกันนะคะแต่ว่าจะห่างกันไม่กี่วันเอง ปีอะไรปีเดียวกันหมดนะคะจะห่างกันแค่วันเฉยๆ สาวชิต้าเนี่ยมาจาก บุรีรัมย์เป็นสาวบุรีรัมย์มาก่อนนะคะสาวอีสานใต้นะคะแต่ว่าพ่อเมอร์เนี่ยจะเป็นหนุ่มพิษณุโลกนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจริงหลกหล่อเลยเหรอลูกป้านี่แหละคือมาเก่งแท้ฮะ เหมือนแม่มันเลยวะแม่มันก็กระโดดสักอย่างนี้แหละตอนน้อยๆอ่ะ กระโดดสักคุณยายอย่างนี้แหละตอนน้อยๆ ไปยัง พ่อกับแม่เล่นน้ำเลย นุ่มหน่อย นุ่มหน่อยบ่ค่อยสนใจได้อันนี้เอ้ยหนักกัดนี่ หนักกระสวก ไปมานี่ พอแล้วไปลูกไปเดี๋ยวฝากพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ วันนี้คุณยายยุ่งมากๆนะคะ ทั้งหมูก็คลอดแล้วนะคะ แล้วก็จะไปเอากับข้าวด้วยนะคะ แล้วก็จะยังไม่ได้ทำอาหารมาให้เด็กๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปทำอาหารก่อนเพราะว่า ทำ คลอดหมูเพิ่งเสร็จนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยเอ็นดูเด็กๆทั้ง 6 ตัวแล้วก็พ่อแม่ของเขาด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย